SunitJo Travel Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลยันฮีนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าศูนย์อาหารของโรงพยาบาลนะฮะ โดยตรงใช่ไหม เป็นศูนย์อาหารของโรงพยาบาลเลยนะครับ ซึ่งเขานี่ครับบรรยากาศแบบนี้นะฮะ ศูนย์อาหารจะมีอาหารขายให้กับพนักงานหรือว่าลูกค้าที่เข้ามากับญาตินะฮะที่ว่ามาทานอาหารกันนะ พักเที่ยงอะไรพวกนี้ครับ แล้วผมก็มาเจอร้านสาคูข้าวเกรียบปากหม้อนะฮะนี่ครับ เจ้าแรกเจ้าเก่าตั้งฮั่วเส็งครับ เคยออกคลิปแล้วนะฮะนี่ครับ คนเข้ามาดูเยอะนะฮะ มาดูวิธีการนะครับผมมาที่ไรผมก็ชอบมาถ่ายนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นป้ายร้านของเขานะฮะ เจ้าเก่าตั้งฮั่วเส็งครับ เบอร์ศูนย์แปด ศูนย์แปดศูนย์ สี่สิบแปด เก้าแปดห้าหนึ่งนะฮะ ข้าวเกรียบปากหม้อหลากสีนะครับ นี่โอ้ อันนี้น่าจะเป็นอ่าสีม่วงนี่น่าจะเป็นอัญชันนะฮะ ถูกไหม
อัญชันเนาะ
อ่า นี่อัญชันนะครับ หนึ่งอ่าหนึ่งวงกลมเนี่ยจะได้สี่ชิ้นนะฮะ แล้วใส่ไส้เข้าไปนะครับนี่ครับ โอ้ เขาจะขายกล่องละ เอ่อ ยี่สิบห้าบาทนะฮะ ยี่สิบห้าบาท มีทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย ได้กี่ชิ้น ยี่สิบห้าเนี่ย
ก็สิบสองชิ้น
สิบสองชิ้น ยี่สิบห้าบาท ตกชิ้นละเท่าไหร่เอ่ย คร่าวๆสองบาทนะฮะ
ประมาณสองบาท
ตกอันละสองบาทก็ไม่แพงนะ เพราะว่า โอ้โห วัตถุดิบเขาก็ ค่อนข้างราคา มีราคานะฮะ ก็ถือว่ารับได้นะครับว่ายี่สิบห้าบาทนี่ก็อิ่มได้เลยนะฮะนี่ครับ รูปแบบก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ใส่กล่องเรียบร้อยนะครับ บรรจุภัณฑ์นี้ครับ สีสันสวยงามนะฮะ มีพริกสดให้นะครับ มีผักรองพื้นให้เป็นผักสลัดนะฮะ หรือผักกาดหอมนะครับ แล้วก็จะมีสาคูนี่เอ้ย สาคูชอบมาก สาคูนี่ครับ สาคู ขนมสาคูเนี่ย เออจะลงไส้นี่อันเดียวกันไหมน้องไส้
ไส้เดียวกันนะแต่คนละแป้ง
เป็นไส้เดียวกัน เป็นไส้มะพร้าวใช่ไหม เขาเรียกอะไร ไส้อะไร
มีไส้มีหัวหอมด้วยครับ
อ๋อ มีหัวหอม มีกุยช่ายใช่ไหม ไชโป๊เขาเรียก
ไส้โป๊หัวหอมครับผมแล้วก็ใส่
ไชโป๊หัวหอม มีมีหมูมีอะไรไหม
ไม่มีไม่ใส่หมู
อ๋อ ไม่ได้ใส่หมูนะ ทั้งนี้เป็นมังสวิรัติได้ไหม เขาเรียกว่ามังสวิรัติได้ใช่ไหม
ได้มา
อ๋อ เป็นมังสวิรัติได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อนะครับ ก็มาเอ่อกินได้นะครับสำหรับข้าวเกรียบปากหม้อตรงนี้นะฮะ เจ้าก่อตั้งฮั่วเส็งนี่ครับ โอ้เขาจะวางแบบนี้ครับ เป็นหม้อ เป็นหม้อแบบนี้นะฮะ แล้วก็ใช้วิธีการนึ่งนะให้มันสุกนะฮะ นี่ครับผมชอบถ่ายนะขนมไทยขนมโบราณแบบนี้ฮะ ซึ่งเป็นขนมไทยแท้นะครับ ไม่ได้เอานำเอามาเอามาจากต่างประเทศเรามาประยุกต์นะฮะ เป็นขนมดั้งเดิมของประเทศไทยเลยนะครับนี่ครับ โอ้ ตรงนี้เขาจะต้องใส่ให้มันมันเพราะว่าไม่ให้มันติดกันนะอ่าไม่ให้มันติดกันนะฮะนี่ครับ
เหลือสองอย่าง
โอ้ตัวนี้กุ้ยช่ายนะฮะกุ้ยช่ายเรายังไม่เห็นวิธีการทำนะฮะมีกุ้ยช่ายเผือก แล้วก็กุ้ยช่ายอะไรบ้างนะฮะนี่ครับเยอะเลยนะฮะกุ้ยช่ายนะครับ กุ้ยช่ายตลาดพลูโอ้ กุ้ยช่ายตลาดพลูครับกล่องละสามสิบห้าบาทนะครับให้ดูราคาเลยครับ สาคูข้าวเกรียบปากหม้อครับกล่องละยี่สิบห้าบาทนะฮะ นี่อ๋อเขามาบรรจุใส่กล่องนะฮะ สาคูนะฮะถ้าสุกแล้วมันจะใสนะ
ครับผม
ถ้าเกิดไม่สุกจะเห็นเป็นลูกแป้งเลยนะฮะมันจะเห็นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะฮะก็คือดูดูง่ายนะครับเวลาสุกไม่สุกก็บรรจุใส่กล่องละเอ่อกี่เม็ดเอ่ย
สิบสอง
สิบสองเม็ดเหมือนกันนะครับราคาเท่ากันกับตัวนี้แล้วจะมีแบบลูกผสมด้วยนี่ครับสำหรับคนที่บอกว่าเอ้ยอยากชิมทั้งสองอย่างนะฮะเขาจะมีให้นะครับคือสาคูแล้วก็ข้าวเกรียบปากหม้อนะครับก็มีให้เลือกนะฮะทั้งสองแบบเลยนะครับโอ้น่ากินมากครับตรงนี้ฮะหรือจะแบบเดี่ยวๆก็มีนะฮะแบบผสมก็มีนะครับ นู่นครับวิธีการทำตรงนี้ฮะ นี่ครับคนทำก็โอ้โห ชำนาญนะฮะทำแบบชำนาญเลยฮะนี่ครับ ตรงนี้ขาดไม่ได้เลยจะต้องมีผักชีนะครับมันเข้ากันดีดีกับสาคูนะฮะ ผักชีนะฮะ นะครับ
พี่ไม่เอาชุบน้ำน้ำลายถลอก
โอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ SunitJo Travel Channel ครับกับข้าวเกรียบปากหม้อ หรือว่าสาคูนะฮะ ร้านเจ้าเก่าตั้งฮั่วเส็งนะครับอยู่ที่ขายอยู่ที่โรงพยาบาลยันฮีขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ